สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดความหิวเป็นเหตุย่างหมูกระทะตั้งนานยังไงก็ไม่สุกก่อนจะรู้ความจริงกลายเป็นไวรัลชวนเอ็นดูเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเผยแพร่คลิปความโก๊ะของตนเองและเพื่อนสาวหลังมานั่งกินหมูกระทะที่ทำเอากลั้นขำไม่ไหวจริงๆพร้อมแคปชั่นนั่งอยู่ตั้งนานที่แท้ลืมว่าพี่เขายังไม่ได้เอาเตามาโดยลูกค้านั่งย่างหมูกระทะใส่ทั้งผักน้ำซุปเต็มคาราเบลแต่รอตั้งนานย่างยังไงก็ไม่สุกสุดท้ายเอะใจลองยกกระทะขึ้นดูถึงรู้โอ้โหความหิวบังตาแท้ๆเพราะพนักงานยังไม่ได้ตั้งเตานั่นเองงานนี้ชาวโซเชียลเข้ามากดขำกันยกใหญ่พร้อมแซวกันถล่มทลายถึงตำนานความหิวตาลายเป็นเหตุลั่นเกือบกลายเป็นเตาบลูทูธย่างทิพย์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ